ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับเมื่อนี้เป็นเสาร์วันที่ 17 นะครับเนาะ เช้าวันที่ 17 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับมาตามลาวพัฒนานะครับ แหล่งใหม่นะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาแหล่งใหม่นะครับ แต่เซียนนาดีเบิ่งผลงานของเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ นี่เป็นงวดที่4นะครับแต่บ่ได้เอาลงเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่งจะตาม เพิ่งจะเบิ่งผลงานบ่ ก็ว่าได้นะครับพี่น้อง FC <coughs> เพราะว่า ถ้าเฮาสิเอาตัวเลขแนวทางนะครับมาลงให้พี่น้องเฮาก็ต้องเสาะหาหม่องใด ที่แม่นๆนะครับจังค่อยเอามาลงเด้อนะครับไม่แน่จริงไม่นำ เสนอนะครับพี่น้อง FC ครับถ้าบ่แน่จริงบ่นำมาเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ ครับ Fc กรุงเทพนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ แหล่งใหม่นะครับ FC ใจดีนะครับพี่น้อง FC ครับผลงานของเพิ่น รอบเมื่อวานนะครับรัฐบาลไทยนะครับ เพิ่นปล่อยเลขวิ่งออกมาแม่นอีหลีพี่น้อง FC แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับ เพิ่นเลยโทรมาเนาะครับเนาะว่าสิวางตะเลขวิ่งให้ เซียนนาดีมาลงนะครับเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นมันแม่นนะครับ ครับเพิ่นมีที่ไปที่มานะครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นจับคู่ บ่เก่งเพิ่นบอกไปเลยว่าบ่เก่งนะครับเนาะ แต่เซียนนาดีสิเอามาตาม ลงให้พี่น้องเฮาโดยเฉพาะเลขวิ่งรูดนะครับ บ่ว่าสิเป็นไทยเป็นลาวนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนะครับ ครับเพิ่นสิแยกบนแยกล่างให้นะครับสำหรับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ จับคู่เพิ่นสิบ่จับคู่ให้ครับพี่น้อง FC เพราะว่า มันสิเสียตัวเลขนะครับเพราะว่ามันแม่นตัวเลขวิ่งแม่นแต่ว่าจับคู่บ่แม่นนะครับพี่น้อง FC ครับให้เข้าใจตามนั้นนะครับ ครับฉายาของเพิ่นเนาะพี่น้อง FC ก็คือ FC กรุงเทพนะครับ FC จากกรุงเทพนะครับส่งมาให้นะครับ จะตั้งฉายาจังซี่ไปตลอดนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทย กับหวยลาวพัฒนา ครับมาเบิ่งมาชมผลงานรอบใหม่นะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 เมษายน 2567 ของ FC ใจดีนะครับ FC กรุงเทพนะครับพี่น้อง FC เอามาลุ้นมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC ครับวันที่ 19 นะครับ เมษายน ครับลาวพัฒนานะครับ FC นะครับจากกรุงเทพนะครับ ว่าจะเอาซื้อเพิ่นลงนะครับเพิ่นบ่ให้เอาลง พี่น้อง FC ครับเพิ่นบ่อยากโชว์ ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นนะครับ ถ้าไม่แน่จริงไม่นำเสนอนะครับพี่น้อง FC ให้ฟังไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ นี่คืองวดแรกนะครับเปิดตัวนะครับ เปิดตัวแหล่งใหม่นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาเบิ่งชุดเต็มไปนำกันนะครับ ชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC มีหลายนะครับนี่ ครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง FC หลัก2หลัก3หลัก4อย่างละ6คู่นะครับแต่ละแถวนะครับ6คู่3 6 18 18คู่ครับพี่น้อง FC เลขทั้งเบิด18คู่ ทั้งหมด18คู่นะครับ เอาเพิ่นสิคัดชุดใดลงมาให้พี่น้องเฮา เดี๋ยวเสี้ยนนาที10หลังจากเขียนแล้วนะครับเนาะ <coughs> ครับวิ่งนะครับวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูด บนล่างนะครับ5กับ4ครับพี่น้องที่ ครับวิ่งรูดบนล่าง5กับ4นะครับ <coughs> เด่นนะครับ เด่นชุดจับคู่นะครับ ชุดเด่น05ครับ05 45นะครับพี่น้อง FC 35 25นะครับตัวเด่นมีอยู่4คู่ครับพี่น้อง FC เอาขีดเส้นใต้ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน เด่นสุดเด้อพี่น้อง FC ก็คือ5นะครับวิ่งรูด5ชุดล่องนะครับชุดรอง ครับชุดรองนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ชุดรองนะครับเนาะ02นะครับ39 48แล้วก็06ครับตัวเน้นของเพิ่นนะครับเนาะในชุดเด่นนะครับเพิ่นเน้นให้ 4-5 เม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับ เน้นที่45นะครับ เอาชุดเด่นด้วยครับเด้อมีอยู่4คู่ มีทั้งหมด4คู่นะครับพี่น้อง FC ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ FC จากกรุงเทพนะครับ <coughs> เอาถ้า รอติดตามนะครับมองนี้นะครับ สุดยอดนะครับตามเส้นดีเบื้องมานะครับรัฐบาลไทยโดยเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับรอบที่แล้วก็เขาเลขวิ่งนะครับเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยตะวานีเล่าเพิ่งจะมาตามคือกันงวดแรกนะครับพี่น้อง FC ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันเด้อกับลาวพัฒนานะครับ FC จากกรุงเทพนะครับ ครับทวนอีกรอบนะครับวิ่งรูดบนล่าง5กับ4นะครับชุดเด่นนะครับ05 45 35 25นะครับพี่น้อง FC ชุดรอง02 39 48แล้วก็06นะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมัน กันทุกกูทุกคนครับสวัสดีครับ เอาลืมเบิ่งให้ผลงาน ใหม่ของเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันครับ ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้นำครับเบิ่งชุดเต็มนำนะครับพี่น้อง FC หลัก2จาก20ฮอด29นะครับหลัก3 30ฮอด39นะครับหลัก4 40ถึง49นะครับ อัดหนักที่45นะครับ เอาพี่น้อง FC เอากับเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันเพิ่งจะรอบแรกนะครับ ครับแต่เซียนนาดีตามมาแล้ว4งวดนี่นะครับเพิ่งจะมาลงนะครับเบิ่งผลงานของเพิ่นก่อนนะครับ เพิ่นก็เลยขอเขามาประกวด ส่งตัวเลขเขามาประกวดนะครับพี่น้อง FC ว่าสิเขาสิรุดนั่นก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลลาวเพิ่นสิออกตัวใดเฮาก็บ่รู้คือกันนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ